คุณครับ คุณครับ คุณ
เดี๋ยว เธอไม่ใช่พนักงานที่นี่นี่ เข้าออฟฟิศไม่ได้นะ
พอดีว่าผม
อ๋อ ที่แท้ก็มาสมัครงาน ที่นี่เขารับวุฒิป.ตรีขึ้นไปนะ จบแค่นี้ ยังกล้ามาสมัครงานให้เสียเวลาอีกทำไม
ผมไม่ได้จะมาสมัครงานที่นี่หรอกนะครับ ผมแค่จะเอาของมาคืนให้ผู้หญิงคนนึงเขาทำของหล่นไว้ครับ
เอามานี่ เดี๋ยวฉันเอาไปคืนเขาเอง อะไรของแก ฮะ
ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ท่าทางของคุณมันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ งั้นผมจะขอเก็บเงินนี่ไว้คืนให้เจ้าตัวเขาดีกว่านะครับ
นี่แกหาว่าฉันอยากเอาเงินเป็นของตัวเองงั้นเหรอ
ผมยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะครับ
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ตาเอิบมาลองดีแบบนี้ เดี๋ยวก็เจอดีหรอก
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณเป็นใคร ผมรู้แค่ว่าคุณสนใจแค่เงินที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าที่จะถามผมว่าเจ้าของเงินนี่เป็นใครซะอีก มันใช่ที่ไหนล่ะครับ คุณครับ คุณ
คะ คุณเรียกฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณทำเงินหล่นไว้ที่หน้าบริษัทนะครับ
จริงด้วย ฉันนี่ไม่รอบคอบเลยจริงๆ นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณมารอฉันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
ใช่ครับ ผมอยากคืนเงินให้กับคุณด้วยตัวของผมเองครับ
ถ้าไม่ใช่คุณเก็บได้ ฉันคงไม่ได้เงินคืนแล้วแน่ๆ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ดีนะ ที่โชคยังช่วยให้คนดีๆแบบคุณเก็บเงินฉันได้
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ แค่นี้ผมก็พอแล้วครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
ฉันต้องมีอะไรตอบแทนคุณบ้าง คุณต้องเสียเวลารอเอาเงินมาคืนฉันตั้งหลายชั่วโมงขนาดนี้ ใครเขาทำกันล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยด้วยซ้ำ แค่ผมได้ทำความดีในแบบที่แม่ผมสอนไว้ตั้งแต่เด็กจนโต แค่นั้นเองครับ
แม่คุณสอนคุณมาดีจังเลยนะคะ ฉันดีใจแทนแม่คุณจริงๆ บางทีชีวิตก็เหมือนบททดสอบที่ผ่านเข้ามา แต่คุณผ่านฉลุย เหมือนกับวันนี้ที่คุณผ่านไปอย่างสวยงามเลยค่ะ
อะไรนะครับ บททดสอบ ทดสอบอะไรเหรอครับ แม่ครับ วันนี้ผมจะไปสมัครงานแล้วนะครับ แม่ช่วยอวยพรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับแม่ ผมรักแม่นะครับ
คุณกิ๊กคะ ฉันอยากให้คุณช่วยทดสอบอะไรบางอย่าง จากผู้ชายคนนั้นหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณแพม เรื่องนี้ฉันถนัดอยู่แล้วค่ะ
ฉันอยากถามคุณว่าคุณสนใจอยากทำงานที่บริษัท BT ของฉันไหมคะ
แต่ผมจบแค่ม.6 เองนะครับ
นั่นมันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ ความซื่อสัตย์ในตัวคุณมันเป็นคุณสมบัติที่ทางบริษัทต้องการอยู่แล้ว
จริงเหรอครับ
ฉันรอคำตอบของคุณอยู่นะคะ
สนใจครับ ผมสนใจมากๆเลยครับ สนใจครับ
ฉันยินดีรับคุณเข้าทำงานค่ะ คุณกิ๊ก ฉันฝากคุณจัดการต่อด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณแพม เรื่องนี้ฉันก็ถนัดอีกตามเคย มา คุณตามฉันมานะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆในที่ทำงานก่อน รับรองค่ะ ทำงานที่นี่ไม่เบื่อแน่นอน